ก่อน1 ทุ่มตรง ซึ่งพระภิกษุสงฆ์ที่นิมนต์ไว้ จะลงจากกุฏิมาสวดพระอภิธรรมหน้าศพ ผมยืนอยู่ด้านข้างๆศาลา ไอ้ศพยืนอยู่บนศาลา หันหน้าไปทางกรอบรูปอาจารย์ใหญ่ ทันใดนั้นเองบนศาลาก็เกิดเหตุระทึก ซึ่งมีแต่ผมกับไอ้ศพเท่านั้นที่รู้เห็นกับตาตัวเอง นั่นคือ อยู่ไม่อยู่ อาจารย์ใหญ่ในรูปถ่ายเคลื่อนไหวได้เหมือนคนเป็นๆท่านมีสีหน้าขมึงทึง ยกมือข้างขวาขึ้น เอานิ้วชี้หน้าไอ้ศพแล้วตวาดเสียงดังลั่นว่า ไอ้ศิษย์ชั่วไม่รักดี ไสหัวลงไปจากศาลาเดี๋ยวนี้ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนอย่างแก ขณะร้องตวาดใบหน้าของอาจารย์ใหญ่น่ากลัวมาก และเจาะจงเล่นงานมันคนเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน สยดสยองเขย่าขวัญสิ้นดี